ไอ้เชี่ยที่ไหนเนี่ย พี่เด พี่เดพี่ พี่เด ลุกตื่นพี่ตื่นพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสื้อผ้าไอ้ไต
เฮ้ยเราอยู่ไหนนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยแค่หมูตายกูหาย
จะค่อยห่วง
เฮ้ยอย่าเส้นอย่าเส้นกู
อย่าค่อยห่วงห่วงกันว่าตอนนี้เราอยู่ไหนพี่พื้นที่มันเงียบๆป่ะพี่คนไม่ค่อยมีเลย
เฮ้ย มองไปมีแต่ทะเลอะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็น เกาะล้าง
พี่เดมาเร็ว เอาของมาของมา เร็ว เร็วเร็วพี่ก่อไฟก่อน
หากินทั้งวี่ทั้งวัน
มาก่อไฟก่อไฟก่อไฟก่อน ก่อไฟก่อนอีกหิวแล้วเนี่ยตอนนี้ผมหิวแล้วเนี่ยอย่างนั้นมันจะติดไปแล้วพี่ต้องอย่างนี้ เห็นไหมไฟติดแล้วเนี่ย
ไหนไฟ
ยากตรงไหนอะพี่
โอ้ ติดแล้ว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 
ไฟ
ติดมือแล้ว
อันนี้แบบมาเดี๋ยวผมเอาเอง
ไหน
นิดเดียวแค่นั้นพี่
พี่มีอะไรจะบอก
อะไรพี่
นี่พี่มีไฟแช็กนี่
โอ้ มีก็ไม่บอก
ไม่เขาไม่ไปฝน
แม่งอันเล็กไปอันเล็กไปหน่อยพี่
นี่เขาก็ทำอย่างนี้นี่
อะไรอ๋อจุดเหรอมีก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
ของดีพี่พกมา
พกมาคือยาเส้นหายเหลือแต่ไฟแช็กตอนเนี้ย
โอ้เฮ้ย เส้นอย่าเส้นว่ะ
อันนี้ไปก่อนอันนี้ไปก่อน
เส้นอย่า
เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะเนี่ยเฮ้ย ทำไมดูดียังอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ท่านโอ้
เฮ้ยไตสวรรค์มีสวรรค์
พระเจ้าพระเจ้ามา
สวรรค์มีตาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะพาเรากลับบ้านนะพี่
เฮ้ยพระเทวดา
อยากกลับบ้านมากเลยท่านผมรอมานานแล้วเนี่ยผมอยากกลับบ้านผมอยู่ติดเนี่ยกินมะพร้าวกินอะไรทุกวันเลยอ่ะ
เนี่ย
ข้าได้เห็นพวกเจ้ามานานแล้วหลายปีแล้ว
เห็นมานานหลายปี
ใช่
แล้วมึงทำไมเพิ่งมาวะ
หรือไม่ลงมาพากลับบ้านวะ
ทำไม มึงเพิ่งมาวะ
เอาก็เห็นใช้ชีวิตกันสนุกสนานดี
โอ้โห
อยากกลับแล้ว
อยู่แค่ไม่กี่ปีเองนี่นอนตากแดดหรือไงเนี่ย
โดนแดดเผา
ตากแดดโดนแดดเผา
โดนแดดเผา
โดนแดดเผา
ผมก็
อันเนี้ยพระอินทร์
กำลังจะดำแดงอยู่แค่แดง
อ๋อใกล้จะดำแล้ว
อ๋อ ดีสนุกดีโอเคเอาเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวข้าไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ละ
เดี๋ยว
มึงมาแค่นี้เหรอ
ฮะ
มึงมาแค่นี้เหรอ
จะรีบไปไหนแล้วก็เอากลับไปก่อนดิ
ใจเย็นๆเดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไป
เฮ้ยจริงนะจริงนะ
เอ้ยได้กลับแล้ว
ได้กลับแล้วพี่ได้กลับแล้วพี่โอ้โหได้กลับแล้วผม
ดีใจ
ระวังด้วยเดี๋ยวสูตรเลอะสี
โอเคท่าน
เดี๋ยวข้าจะเสกพาพวกเจ้าไปเห็นอยู่มานานแล้วอยู่มานานหลายปีแล้วหรืออยู่ต่ออีกไหม
ไม่เป็นไรอยากกลับแล้วท่านผมอยากกลับแล้วท่าน
ไม่เอาอยากกลับแล้ว
ได้เดี๋ยวเสกพร้อมไป
ได้ท่าน
นะโอเคพร้อมนะ
ครับ
1 2 3
เย้ได้กลับบ้านแล้วเว้ยกลับบ้านแล้วเว้ย
เอ้ กลับบ้านกลับบ้านเลย
ไป
เหมือน
ถึงท่าน
ทำไม
ไหนบ้านนะผมอยากกลับบ้านอ่ะมาไหนยังไม่ได้ไปไหนน่ะบ้านนะ
ไปกลับบ้าน
ไม่ได้บอกว่าพากลับบ้านก็แค่ขยับมาจากเดิมนิดเดียว
โอ้ยเหี้ย
มาตรงนี้
กูเดินมาก็ได้หรอกเหี้ยนี่มันเหยียบมา3 4 9เอง
เปลืองพลังงานวาร์ปชิบหายเลย
ไอ้บ้า
ก็เสกพามาเพื่อเล่นเกมข้าเป็นเจ้าของเกาะข้าชอบความสนุกสนานข้าชอบสร้างความบันเทิงไร้ขีดจำกัด
มึงไม่สร้างผับสร้างบาร์วะ
เปิดลำโพงฟังคนเดียวไปเลย
สนานอ่ะ
มันไม่เหมือนกันวันนี้ข้าก็เลยพาเจ้าสองคนเนี่ยมาเพื่อเล่นเกมด้วยกัน
ก็คือชอบเสกว่างั้น
ใช่
ก็ถ้าชอบเสกก็อ่ะเอางี้เลยผมเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมันนานแล้วหลายปีแล้วแบบเสกแบบให้แบบสีออกถึงตัวเสกแบบอาบน้ำให้ผมหน่อยอยากสะอาดอยากสะอาด
ได้เลย
อุ้ย
เดี๋ยวหันหลังมาเดี๋ยวเสกให้
หัน หลังอะ
ไอ้ไตหลังมึงแดงเฮ้ย
ให้เคลียร์ให้สะอาดไม่ใช่เพิ่ม แล้วข้างหลังนี่แม่งล้างยากกว่าเดิมอีกผมอ้วน มันมือไม่ถึงเห็นไหมเนี่ย
ก็บอกอยากให้มันสะอาดใช่ไหมล่ะ
มันถึงไหมเนี่ย ก็สะอาดไง
ก็เลยทำให้มันเนียนเท่ากันไงนี่เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นได้ยินบอกว่าอยากได้สูบอะไรนะปกติสูบ
ก็เนี่ยก็
อย่าเส้นอย่าเส้น
ยาเส้นอยากได้ยาเส้นไหมเดี๋ยวเสกยาเส้นให้ทำท่าสูบไว้
อย่า
จึงปึ๊ก
ให้ช่วยหน่อย โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้อันนี้มันลากไม้ไม่เอาเจ้ายาเส้นโอ้โหมึงทำไมใช้คาถาไร้สาระชิบหายเลย
เฮ้ยถามจริงมึงเสกเป็นปะ
มึงเป็นเทวดาจริงไหมเนี่ย
ฮะ ไอ้เสกไปเรื่อยเลย
เสกเป็นเอางี้ข้าเนี่ยชอบสร้างความสนุกชอบสร้างเสียงหัวเราะข้าเป็นเจ้าของเกาะชอบคุยจังเลยว่ากูเป็นเจ้าของเกาะแต่ว่ามาเล่นเกมเนี่ยเท่านี้ยังไม่พอเดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปหาพวกมาเล่นเกมเพิ่มโอเคไหม
พวกเหรอ
แล้วพวกเจ้าอย่าหนีไปไหนนะ
ไม่หนีแล้วไปไหนไม่ได้แม่งก็ไม่พากลับบ้าน
จะไปไหนไหม
โอเคนั่นเดี๋ยวข้ามารอแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
ไปแล้ว
แม่งไปทีเสกเหี้ยเสกไม่รู้มันเสกเป็นเปล่าไอ้เหี้ยเจ้าของจริงไม่รู้ไอ้เหี้ยเสกจากนู่นมาตรงเนี้ยแล้วก็เสกสีอีก
หลัง
ตึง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  อ้าวจ้า ได้ เอิญ อ้าว อ้าวไปไงได้ ไอ้เหี้ย ไปเอาผลไม้ให้กูกินด้วย
เอาเป็นสัตว์พูดไม่ได้
เย่ เย่
ไอสัตว์สองตัวเนี้ยไอสัตว์สองตัวนี้ใช่ไอสัตว์สองตัวเนี้ยอยู่ที่เกาะนี้มานานแล้วไอตัวนี้ก็เป็นลิงช่างซนไอตัวนี้ก็เป็น ฉลาม เดี๋ยวไปกินกล้วยนั่นเลยไอสัตว์ ไอ้นี่ฉลามขึ้นมาติดไว้บนเกาะแต่ตอนนี้เสกให้เป็นฉลามบกไปแล้วเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเสกให้มันพูดได้ดีกว่า พึ่ง
สวัสดีอ้าวสวัสดีครับ
กูเสกตัวเดียว
ว้าย
เสกตัวเดียวไอตัวนี้เสกไม่ให้ต้องพูดดีกว่าเพราะฟันมันเหลืองปากมันเหม็นด้วย อะไรนะ อะไรนะ
อยาก
เห็นแล้วสงสารอ่ะนั่นเดี๋ยวเสกให้มันพูดได้ปึ้ง
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพูดได้แล้วครับโอ้ยแต่ยังไม่หมดเสกขาเสกขา ขอยืนเถอะ หนาม
ฮะ
หนาม
หนาว
หนามไอ้เหี้ย เนี่ยเต็มเลยคุณดูดิ
เดี๋ยวเสกให้มีแขนมีขาเหมือนมนุษย์ ปึ้ง
เฮ้ย โอ้ ขอบคุณมากครับโอ้ท่านผู้พิเศษ
เดี๋ยวคลิปเราก็จะไปออนให้เด็กๆดูกัน
ให้กูเต้น Baby Shark ได้ไหม
แน่นอนข้าเป็นเจ้าของเกาะที่นี่เดี๋ยวข้าจะพาเสกพวกเจ้าสองคนเนี่ยไปเล่นเกม
ได้อยู่เกาะแล้วเบื่อมากเลย ได้ไปเล่นเกม
ลิงหรือคิงคองไอ้เหี้ยแต่ก่อนไปเนี่ยเราต้องนับพร้อมกันนะเพราะเดี๋ยวเราจะไปไม่พร้อมกัน
ครับ
โอเคไหม1 2 3
โอ้ยเฮ้ยตัวนี้ตื่นเลยวาร์ปลงมาดูพื้นก่อนว่ามันมีอะไรไหมไปไหนมาเนี่ยนั่งรออย่างนานเลย
ไปเอาไอสัตว์สองตัวนี้มา
สัตว์ไอสัตว์
สองตัวตัวนี้เป็นลิงแล้วก็อีกตัวนึงเป็นฉลาม
ดูด้วยฟันยาว
เดี๋ยวเสกกลับไปเป็นฉลามแบบเดิมให้ดูไหม
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
ไหมไม่มันก็เหมือนฉลามทั่วไปแหละ
อยากเห็น
มันเหมือนที่มึงเคยเห็น
เดี๋ยวเสกให้เฮ้ย เนี่ย พูดไม่ได้
เห็นแล้วยังพอแล้ว พอแล้ว
เฮ้ยด่าพ่อ
ไม่เขาบอกพอแล้วข้าเนี่ยเป็นเจ้าของเกาะข้าชอบสร้างความสนุกสนานความบันเทิงนี่อ่ะเดี๋ยวลองเป็นฉลามดูปึ๊ก
มุดทรายด้วยฉลามมุดทราย
เฮ้ย ไอ้ ไม้นี่ดีว่ะ Comedy Island ภารกิจฮาแหกเกาะ จากคุณเมธธราธรผู้กำกับ ATM เออรักเออเรอรายการเรโนตี้สุดฮาครับเต็มไปด้วยดาราดังมากมายรายการนี้จะเกี่ยวกับดาราดังที่ถูกพาวาร์ปไปยังเกาะประหลาดที่มีแต่อะไรไซไฟแปลกๆเพี้ยนๆแล้วมีเงื่อนไขคือต้องสร้างความสุขให้ชาวเกาะถึงจะได้กลับบ้านมีทั้งพี่เผือกและน้องมาร์คจุฑาวุฒิน้องแจ็คแฟนฉันติช่าพีคและรัศมีแขกับแขกรับเชิญพิเศษอีกมากมาย ดูได้แล้วที่พาม อ่ะเดี๋ยวเกมแรกเราเล่นเกมซูโม่กันเดี๋ยวข้าจะเสกสนามลงไปตรงนี้ดีกว่าพร้อมมานะ
พร้อม
สนามจงมา นี่
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โห
อยากได้พื้นแบบกระเบื้องอะเสกได้ไหม
มันเล่นไม่ได้ซูโม่ไม่ใช่พื้นกระเบื้อง
ไม่ต้องเราต้องลอง
อ่ะพื้นดินแดง
พูดมากพูดมากเป็นฉลามปึ้ง มันพูดเยอะ มันพูดเยอะเกินไปมุดดินด้วยข้าเป็นเจ้าของเกาะข้าชอบความสนุกสนานเกมซูโม่ที่เราจะเล่นกันนั้นเลยต้องพิเศษ
ให้มันเป็นฉลาม
เราจะเล่นเกมซูโม่เพราะว่าเราจะได้ใช้พละกำลังกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมีฉลากพร้อมโหลข้างในเนี่ยจะเป็นการเล่นซูโม่แบบแบนอวัยวะจับเจออวัยวะส่วนไหนแบนส่วนนั้นห้ามใช้
โอ้
อ่ะฮะ คู่แรกเอาเป็นเจ้าเจอกับเจ้าอ่ะจับ
เอา แขนและขาแขนและแขน
โอ้โหสุดยอด
โอ้ยสบายแล้ว
สุดยอด
หายแล้วสบาย
แขนและขา
มึงไง
แขนสองข้าง
แขนสองข้างโอเค
โอเคขายังอยู่
ยังดียังมีขา
เพื่อความสนุกสนานเดี๋ยวข้าจะเสกให้พวกเจ้าเป็นซูโม่ที่มาจากญี่ปุ่นด้วย ไอ้นี่พูดเยอะอยากเป็นฉลามปะเนี่ย
ไม่อยากเป็นลิงเป็นลิงมันก็
อ๋อเป็นลิง
แต่มันยังไม่ได้เป็นเลยนะ
ต้องขาหนึ่งยักยัก
โอเคพร้อมแล้วจงเปลี่ยนร่างรึง
ซูโม่
ซูโม่ญี่ปุ่นเหรอ
กูพยายามให้พวกมึงเป็นซูโม่นะแต่มันเหมือนอะไรวะเหมือนพามอ่ะ ให้เป็นซูโม่แล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวข้าจะเสกให้เจ้าใช้แขนกับขาไม่ได้ส่วนเจ้าใช้แขนไม่ได้เสก
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
เดี๋ยว
ไปเกอร์
กูจะขยับยังไงไอเรื่องขยับมันเป็นกติกาแล้วว่าต้องแบนอวัยวะไงแต่เดี๋ยวขอ recheck ความแน่นหนาก่อน
เจ๊ก เจ๊ก เจ๊ก
อ๋อเจ๊กลิง
เจ๊ก
ปกติเนี่ยตบมันเอามือขึ้นมาแล้วแน่นหนาเขาถูกแบนแขนสองข้างโอเคถูกต้องเดี๋ยวไปนู่น ฮัลโหล
นะ
อะไรวะก็ได้เป็นธีมเหมือนญี่ปุ่นไง
โอ้ยนี่ญี่ปุ่นเหรอเนี่ย
ใครออกนอกเขตก่อนคนนั้นแพ้ได้พร้อมแล้ว เริ่ม
ลุยว่าไอ้ลิงจัดการมันเราได้เปรียบจัดการออกเตะมันเตะมันไม่ยอมออก
ลุกขึ้นพี่ลุกขึ้น
ไป
ลุกขึ้นแล้ว
เตะจนกว่ามันจะออก
กิ้ง
เดี๋ยวมันออกไอ้เหี้ยพยายามจะออกย้ายออกถอนเข้ามา เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ตามออกฝั่งนู้น
มึงเตะบอลไหมเนี่ย เตะบอลให้มันออกตามให้มันออกไอ้เหี้ยพยายามที่จะออกอย่างเดียวเลยแม่งจะไม่เล่นแล้ว
ไม่สู้เลย
ใครออกนอกเขตก่อนแพ้
เอาที่อย่างนี้ไม่ยอมกิ้งไอ้ชิบหายแล้วกูก็เหนื่อยเลย เย้
โอ้โหสุดยอดพี่ลิง
ตา
น้องกูนี่ แขนข้าง
แขนหนึ่งข้าง
แขนหนึ่งข้าง
โอ้สบาย
เลือกข้างไหน
ข้างซ้ายข้างซ้าย
โอเคถูกแบนตา เห็นไหม
ไม่เห็นครับ
จริงปะเนี่ย
จริง
กูตบกี่นิ้ว
5 นิ้ว
เอาเห็น
เห็นปะเนี่ย
ไม่เห็น
กูตบกี่นิ้ว
5 นิ้ว
มึงแอบดู
ยังเห็นอยู่เลย
ไม่ได้แอบดูก็มึงตบกู
ยุติธรรมหน่อย
ไอ้สัสพวกเดียวกัน
รู้ได้ไงรู้ป่ะยังเห็นนี่
ต้องเช็ค
เห็น
ยังเห็นนี่
เห็นนี่
ไม่ได้แอบตบทางฝั่งนี้ก็ต้องเป็นมันสิโอ้โหกูไม่เห็นแต่กูรู้สึกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกเดียวกัน
พวกเดียวกันเหี้ยอะไรคนละพวกกับมึง
สลับแล้วเหรอ
พร้อมแล้ว เริ่ม
ไปข้างหน้า
มานี่พี่ทาง
ข้างหน้า
นี่นี่อย่างนี้
ข้างหน้าข้างหน้า
นี่ นี่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวอะไรมาดิไปดิ
นี่ก่อน
เอาสิ
เอากูออกก็ออกด้วยกันแหละ
เฮ้ยนี่ศึกแข่งบ้านตาต่อยดีกว่าเนี่ย
โอ้ย
ไอ้นี่
เอ้ยไอ้ยา ยอมแล้ว
ไปกัดหลังโอ้ยกัดหลังมึงกัดหลังอ่ะ เอากัดหลัง
ไอ้ซูโม่มีกัดหลังที่ไหนไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก่อน ตั้งหลักก่อน กูหมั่นไส้มานานแล้วยังพี่เอามาพี่เอามาพี่เข้ามา เข้าเองเลย ตาหายใจดิ
หายอยู่ กรรมการซูโม่ตอบได้ด้วยเหรอ
ซูโม่เขาก็ต้องมีตบไงมีตบหน้าอกมีตบ
ไอ้ไต่มึงเล่นอาวุธเอาไว้เฮีย
อยู่ไหนวะไอ้สัตว์มึงมาเจอกู ไต่โอ๊ยตามช่วยดูให้ด้วย
เฮ้ยกูดูอยู่
มีตบ
ไม่ต้องกลัว
โอ๊ย
เฮ้ยอย่าดิอย่าดิ
เดี๋ยว
โกงเหรอ
เชือกปะวะ
ยังอยู่ในวงอยู่มึงฟังเสียงกูเดินตรงไปตรงไป
ทางไหน
ตรงไปตรงไป
นี่เดี๋ยวพาไปโอ้ยไอ้เพื่อนรัก
เดี๋ยวนะแดดเริ่มเข้าแล้ว
อย่าออกนอกวง
ทำไมมาจ้าวะ
มันเป็นไฟซีนอน
เฮ้ย
นั่นไงสัตว์
มาที่ใหม่เลย
เสร็จจากอันเมื่อกี้ข้าก็เสกพวกเจ้ามาในเกมที่2ง่ายมากเดี๋ยวให้แข่งขันกันดูคลิปอมน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปอมน้ำทะลึ่ง
มึงได้คิดแต่อะไรจังไรนะ
นั่นเป็นอมน้ำดูคลิป
เฮ้ย
ให้ดูคลิปสนุกสนานตลกและอมน้ำเปล่าไว้
เป็นประโยคหน่อย
เรื่องพวกนี้กูต้องอธิบายด้วยเหรอ เป็นการฝึก EQ ควบคุมอารมณ์ อ่ะใครเดี๋ยวใครอมน้ำก่อนฝั่งนี้
ผมครับ
อมน้ำก่อน
ครับผม
ฝั่งนี้ล่ะใครอมน้ำก่อน
ผม
ปกติเคยโดนคนอื่นอมไหม
ที่ปั๊มอะไร
ไม่มี
ที่ปั๊มอะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ
เริ่มเอาน้ำให้เพื่อนอม
แก้มป่องเลย
นะ
เอาแก้มป่องเลยว่ะ เยี่ยวแตกเอาวะเนี่ยชิบหาย
เขาไปอมน้ำเข้าไปแก้มป่องไม่ใช่อ่ะอมน้ำเข้าไปแล้วมึงทำแก้มป่องเองไอ้เหี้ย อมน้ำจนแก้มป่องไอ้เหี้ยนี่แดกเติมเข้าไปเว้ยหน้าตอบอยู่เลยพออมน้ำดึงขวดออกนะเว้ยแล้วก็ทำแก้มป่องเองแบบ อมน้ำเข้าไปจนแก้มป่อง ไอ้อมน้ำจนแก้มป่องอ่ะ จนแก้มป่องอ่ะ แก้มป่อง
เต็มอ่ะเต็มเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยมันไม่ป่องมึงอมเข้าไปให้แก้มมันป่องอ่ะ มึงเคยอมน้ำมันอ่ะ
คนหรือปลาปักเป้าเลย
อม ให้แก้ม มึงป่องเองอีกแล้วเมื่อกี้มันฟีบ
เฮ้ยอะไร
ไม่ไหวเลยเหี้ยยังไม่โอ้โหหัวเปียก
อย่าเพิ่งเรารอก่อนฝั่งนี้ยังไม่เคลียร์เลย
โอ้ยหัวเหนียวเลย หัวเหนียว กูเห็นแล้วโอ้ย
แม่งอมแล้วมันไม่ป่องเว้ยพอขวดออกแล้วก็อยู่ที่เขาป่อง มึงอมน้ำเข้าไปอ่ะจนแก้มมันป่องอ่ะ แก้มป่อง มันไม่ป่อง เอาน้ำเข้าไปเนี่ยจนแก้มมันป่องเองอ่ะไม่ใช่ว่ามึงทำป่องเอง เอาน้ำเข้าไปเอาเข้าไปเข้าไปอีกมันยังไม่ป่องมันมึงมาป่องเอง มันไม่
ไหนมึงทำให้กูดูดิ
มึงอะไรนี่นะ
โอ๊ยปวดท้อง
ปกตินะ
โอ๊ย
อ๋อ
พี่ต้องอาปาก พี่ต้อง อาปากอ่ะ
มึงเห็นยัง
พี่ต้องอาปาก
น้ำจนแก้มป่อง
อ๋อกูเห็นแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจ
พี่ต้องอาปากอ่ะ
อ่ะ ชัวร์นะ นะอ่ะโอเคอ่ะคนนู้นอ่ะเอาไปปุ๊บอ่ะให้มันป่องโอเค อ่ะ มึงเครียดอะไรปะเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
มึง กู เกาะสนุกสนานกูเป็นเจ้าของเกาะ
โอ้
มึงจะมานั่งเครียด
ย กูไม่ได้เครียด กูใช้สมาธิ
จริงปะน่ะ
ใช้สมาธิ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เรื่องอมแก้ม มันทำกูเสียเส้นไปแล้วตอนนี้กูอั้นเครียดเลยไม่ได้แล้ว
น้ำกูพอไหมเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่ได้กูตักน้ำเค็มมาแล้วนะ ไม่เครียดนะ มึงไม่ยิ้มเลยอ่ะ เอาละ
กูอิ่มวะ
อะไรนะ แล้วมึงกลืนทำไมแล้ว อมน้ำได้ โอเคนะ อมนะ ไม่ต้องทำปากป่องแล้วเขาอม ไม่ใช่มึง ไอ้เหี้ยที่เดินมายังทำปากป่องอยู่เลยเขาเป็นคนอม
โอเค
แม่ไอ้สัตว์นั่ง
ก็ติดอารมณ์มากติดอารมณ์เดิมแล้วเป็นไรกันเนี่ยไปพ่นดังกันใหญ่เลย
เอาอมนะ
ไอ้เหี้ยนี่ทำหัวกูเปียกเลย
อมน้ำ จริงเงี้ยป่องเจสัตว์ ตอนเล่นไม่ป่องไอ้เหี้ย โอ้ยกูจะได้เล่นไหมเนี่ย แม่งอ้วกกันเป็นถ้ำกระบอกเลยสัตว์ ใจรอแป๊บคลิปเด็กคลิปเด็ก
เหมือนกูโดนด้วยเลย
เอาไว้
อ่านไว้ตั้ม
เฮ้ยไตทำไมบ่อยจังวะ
ตั้มจะเป็นเหมือน
เฮ้ยไตไอ้วะ
เขาให้อมไม่ได้เอามาบ้วนเล่น
เฮ้ยไต มึงยังไม่ดูเลยเฮ้ยมึงดูก่อนดิมาโถเอ้ย
ตั้มกันไว้ตั้มตั้ม ดีๆตั้ม
มึงดูเขายังไม่เป็นไรเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มึงดูไอ้ตั้มยังไม่เป็นไรเลย อย่างนั้นไตโอ้โหยังมีสิทธิ์ขับ
โอ้ยหลังร้อน
ไอ้สัตว์
โอ้ย
ลุงแม่งมีโชว์มีอี
ให้อมน้ำไอ้เหี้ย
เฮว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 
โอ้ยยะ โอ้ยลุง
โอ้ย ไต ไตอันเลย
โอ้น้ำลายยืดเลยเฮ้ยอมน้ำเร็ว เฮ้ย จะแม่รถซิ่งไหม
ไอ้ยี่ก็มาตอนหลัง
โอ้โหนึกว่ารถซิ่ง โอเค เมื่อกี้ฟังสัตว์ ชนะ
เฮ้ย
เกมนี้ใช้ IQ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมให้ใบ้กันผัดกันเล่นเหมือนเดิมในทีมคนนึงมาเป็นคนใบ้อีกคนมาเป็นคนตอบแต่ว่าห้ามทำท่าทำได้แต่เสียงคนใบ้นะครับ
สบู่
อะไรนะสบาย เล่นมุกโดยไม่ได้รับอนุญาต เล่นมุกเลยนะ
จัดมาเลยจัดมาเลยครับ
เป็นฉลาม
ไปไม่ใช่มันเหรอมึงฟ้อง
ไม่ห้ามเพื่อน
เดี๋ยวนี้มึงเรียนในร้อยปะเนี่ย
พร้อม
พร้อม ปูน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 
รถไฟ สุดยอด
จุ๊กกู้จุ๊กกู้
นกเขา
มีคำว่านก จุ๊กกู้จุ๊กกู้
นกขุนทอง
ถูกต้องความหน้า กริ๊ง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 
กระดิ่ง
กริ๊ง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 
กริ๊ง
ฮัลโหล ฮัลโหล
โทรศัพท์
กริ๊งกริ๊งอยู่นั่นแหละอ่ะโอ้โหอ้าวแปะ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 อะไรข้าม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 หมายหลัง
เร็ว
เอาโฮม
ระเบิด
โอ้
รถชน
ถูกต้องความหน้า อ้าว
เร็ว
โอ้
เก็บ16
ข้าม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 หงายหลังอ้าว
เร็ว หมาป่า
ความหน้า อ้าว
โอ้โหยาก
ปืน
ข้ามข้าม
มันไม่สู้มึงไม่สู้เลยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนี่เจออะไรยากข้ามไปเลย
ยากมันยากจริงหมดแล้ว
4 5 5 คะแนนครับผม5 คะแนน
สู้ต่อไปใครจะเป็นคนใบ้ ใครเป็นคนไทย
ไปผมไปเอง
เริ่มห้ามทำท่านะทำได้แต่เสียง ทำได้แต่เสียง
ข้ามข้ามข้ามไอ้นี่ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงอันนี้ไม่ไหวจริงแบะ
ถูกต้องความหน้า
เบล
ถูกต้อง ทำได้แต่เสียง
รถชน
ทำได้แต่เสียง
สตาร์ทรถเครื่อง
ข้ามข้าม
ไอ้ด้วย
ทำได้แต่เสียง
เช่ปุ๊กแป๊ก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 ข้ามไปข้ามข้ามข้ามโอ้
ทำได้แต่เสียง
เจ็บปะเนี่ย
ไม่ยาก
เฮ้ยตุ๊กตุ๊ก
มันไม่ใช่ ตุ้งแช่
เอาวงดุริยาง มึงตีชุดใหญ่ไปไอ้เหี้ย สามชา
ไอ้ข้าวแม่งเลย
นกกวักนกกวัก
ชนี่หมดเวลาไอ้สัตว์
หมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยทำเหมือนอยู่นะ
เหมือนล็อก
เป็นท่านล็อกเอาสุดท้ายเมื่อกี้ล็อกรถอ่ะได้ไปกี่คำ
สองคำ
สองคำใช่ไหมใช่ป่ะทีมงานตรงอ้าวสองคำเมื่อกี้ทีมนู้น
ห้า
อ้าว ผลสรุปก็คือ ทีมฝั่งสัตว์ชนะ เดี๋ยวบททำโทษก็จะเป็นบททำโทษคือการฝังลงไปในทรายแล้วเราจะทำอะไรก็ได้
เอ้ย
ก็ฝั่งมนุษย์ติดก่อนแพ้ก็เดี๋ยวฝังลงไปในหลุมเดี๋ยวข้าจะเสกให้ลงไปในหลุมเลยดีกว่าเสกคนมาช่วยขุดหลุม สัก 2-3 คน เพียง นี่ก็เป็นภาพ เขาสองคนเป็นคนดีแล้วก็มีคนรักใคร่คุณสองคนจะอยู่ในความทรงจำของเรา
เฮ้ยยังไม่ตาย
อ๋อยังไม่ตาย เดี๋ยวข้าจะเสกบททำโทษของเจ้าสองคน บททำโทษจงมา
อะไรอ่ะ เฮ้ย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 
กัดแม่งเอาให้มันกัดไอ้สัตว์ วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอ
แต่ขมคอชิบหายเลย
หอมตูดด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกาะ Comedy Island ชัยโสโลแล้วผมขอแนะนำครับ Comedy Island ในแบบรายการตลกจากคุณเมธธราธรหรือพี่เมธของเรานั่นเองผู้กำกับ ATM เออรักเออเรอร์ดูได้แล้วที่ Prime บอกเลยว่าเกาะ Comedy Island ของจริงโหดมันฮายิ่งกว่านี้แน่นอนนะครับไปติดตามชมกันได้เลยไปดูได้เลยและวันนี้เราเล่นกันต่อไหม กำลังดีกำลังสนุกเลย
มา
เอางี้เดี๋ยวกูฝังมันแล้วมึงสองคนเป็นฉลามบกไขถูกับมันทั้งหมดโอเคมึงสองคนฮะ
เลิกเลยดีกว่า
อะไรนะ
ถ้าเล่นงี้ไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้ดิมึงสองคนเป็นฉลาม
ไอ้บ้าอำนาจเรื่องของบ้าอำนาจ
ที่นี่ Comedy Island ที่ที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข
สวัสดีครับคุณมาร์ท
เฮ้ย พี่โจ๊กเหรอวะ
ผมดรยัต
ไอ้มาร์ทพี่แจ็ค เฮ้ย พี่เผือกมันอีแขติชา
นี่อยู่นู่นอีกตัวค่ะ
เช็คบิลค่ะ sis
มากันทั้งวงการแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าพวกเราไม่พาพวกคุณออกไป ก็ไม่มีใครกลับได้ แต่มีอยู่วิธีหนึ่งที่จะทำให้พวกคุณได้กลับบ้าน
ใครที่สามารถเล่นละครสร้างเสียงหัวเราะให้กับพลเมืองได้มากที่สุดคนนั้นจะได้กลับบ้าน
สิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเรารอดจากที่นี่ก็คือความสามัคคี
โคตรพระเอกเลย
มันคุยกับใครวะแท็กไงเท้าแล้วเท่
พลเมืองที่รักของผม พร้อมจะสนุกกันหรือยัง ขอให้ทุกคนสนุกกับคุณ
เอาละสิ
ใช่เหรอ
เล่นเอง ตลกเอง แป๊กเอง
มีเผือกพันล้านได้ก็พอโดนสน
พีคว่าพีคตีบทกระจาย
เอาจริงๆทำให้ติช่ามีอารมณ์เลยค่ะ
คือผมได้สู้แบบที่ผมไม่เคยสู้มาก่อน
ถ้าชนกับผมผมเอาอยู่
เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะลูก
ยิ้มไรด็อก เอาใหม่ค่อยที
มาดูกันว่าใครจะรอดหรือแป๊ก Comedy Island ภารกิจฮาแหกเกาะ
ชอบดอกไม้เหรอครับ
เปล่าด็อกไอเยี่ยวอยู่